สวัสดีครับพบกับ LoYuch นะครับวันนี้เรามาแนะนำ deck เลโอบะกันนะครับ โดยจะเป็น deck เลโอบะ Double X นะครับ เป็นของ deck ใหม่ ซึ่งตอนนี้ deck เลโอบะจะแบ่งเป็น2 deck จะเป็น deck เวอร์ชั่นเก่า ก็คือ deck สาย burst กับ deck ใหม่ที่จะเป็น deck สาย burst ก็คือ deck เลสาย burst จะเป็น deck นี้ deck ใบนี้นะครับ ไว้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันวันหลัง วันพฤหัส เราจะมาแนะนำวันพฤหัสนะ วันนี้เรามาแนะนำ deck เล Double X ก่อน ก็ deck เล Double X เราก็ เริ่มต้นด้วย ก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากเล Double X 3ใบเลย แล้วก็ เพราะว่า เล Double X ตัวนี้มันบอกว่า เมื่อลงนะครับ ตัวเองแล้วก็สปิริตที่มี Mirage จะได้ symbol +1 แล้วก็ ไม่ถูกบล็อก แล้วก็เมื่อตีเปลี่ยน Mirage แล้วก็ เมื่อสามารถอัญเชิญ Mirage นั้นได้เลย โดยที่ไม่จ่ายคอร์ส ซึ่งก็เก่งมากก็ เก่งมาก ถือว่าเก่งมากเลย ต่อไปก็เล Show Up นะครับ ไว้เปลี่ยน เป็นเล Double X แล้วตอน Show Up อะครับ สามารถเปลี่ยน burst เอ้ย เปลี่ยน Mirage ได้ แล้วก็จุดหนึ่ง แล้วอันนี้เป็น Q&A นะครับ ตอน Show Up อะครับ เราสามารถ ใช้ text Mirage ของตัวที่เซตอยู่ได้ แล้วก็ตอนเปลี่ยน Mirage ที่ Show Up เอ้ย ที่เปลี่ยนด้วย Show Up มาครับ ก็สามารถใช้เทคต่อได้นะครับ อย่าง ใบนี้ครับ บอกว่า เมื่อเห็น Spirit Shining Heart อัญเชิญ จะเตะฝั่งข้ามลงใต้กองครับ เลตัวนี้ Show Up เป็นเล Double X แล้วเราก็มี2ใบ ตัว Double X ลงมา เตะก่อน1ตัว เปลี่ยน Mirage ตัวนี้ก็จะโดน freeze อยู่ครับ จะเป็น freeze time เปลี่ยนปุ๊บ กลับขึ้นมือ freeze time เป็น Q&A freeze time ทั้งหมด อันนี้จะ run แล้วเราก็จั่ว1กลับขึ้นมือ จั่ว1แล้วก็ text จะ run ต่อ ก็คือ Double X จะลงมา run text แล้วก็ run text นี้ตามว่า เตะได้อีก1ตัว เพราะว่ามันเห็นเมื่อลง ถือว่าเห็นนะครับ อันนี้เป็น Q&A ว่าเห็นเมื่อลง โอเค นี่ ต่อไปก็คือลาบี้นะครับ ก็เท่าที่บอกไว้เมื่อกี้คือ เทคมิลาดบอกว่า Shining Heart ลงมาจะเตะ 1ตัวใน Attack Step นะครับ แล้วก็เมื่ออัญเชิญนะครับ จะได้ call 2เม็ดวางที่ Shining Heart ตัวอื่น ถูกอัญเชิญด้วยเอฟเฟกจะตั้ง 1 ตัว มันคือตัว boost call ดีๆนี่เองนะครับ ก็คือไว้ boost call ลาบี้ตัวนี้เป็นตัว private van นะครับ ไว้สำหรับเปิด top 3หามิลาด ขึ้นมือทั้งหมดเลย แล้วก็ show up ก็คือไว้ show up ตัวนี้สลับกัน ก็จะไว้ show up วางอีกตัวหนึ่ง show up แล้วก็ boost call เป็นอย่างนี้ ส่วนใบนี้ มิลาดคือ Shining Heart และ Twilight Gothic เวลาอัญเชิญนะครับ จะ symbol จะลดไป2 อย่างใบนี้โดนเซตอยู่ เวลาอัญเชิญมาก็จะจ่ายแค่2 ถือว่าลดไปแล้วนะครับ ก็เป็นใบที่ดี แล้วก็ show up สปิเซอร์ดากอนี่ก็จะเป็น show up เป็นสปิเซอร์ดากอนี่ตัวนี้นะครับ ก็เราสามารถเตะ bird ขึ้นมือ แล้วก็สามารถเอา call void 1เม็ดวางที่สปิริตหรือที่ life ได้นะครับ ก็เราเลือกได้เลย ดีเป็นใบที่ปั๊ม call ได้ แล้วเทคเมื่อโจมตีเมื่ออัญเชิญหรือโจมตีนะครับทำลาย7ใน turn นี้ spirit ฝั่งข้ามลบ7,000เหลือ0ทำลาย แล้วก็ เมื่อถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์นี้จะตั้งก็ถ้าเกิดฝั่งข้ามมิดต่ำกว่า7,000ก็ตีลุกตีลุกตีลุกเลยครับ ส่วนเลไอ้ส่วนแจนใบนี้เอามาใช้กับมิลาดนะครับ ไว้เทคเล่นกับ Double X ครับ Double X ตีเปลี่ยนมิลาดเป็นแจนตัวนี้ เพื่อให้เลเป็น2 gem แล้วก็บวก5,000นะครับ บวก5,000เป็นของแถมส่วนใหญ่ก็เป็น2 gem ก็คือจะเล Double X จะตีเป็น3 gem ก็คือวิ่ง3 gem เลย ส่วนคูลาล่าเทคใช้ได้ทั้งคู่เลยก็คือมิลาดบอกว่าถ้าฝั่งข้ามลุกจะได้ call void 1เม็ดวางที่ life แล้วก็เทคเมื่อลงบอกว่าถ้าเกิดมือหรือกับนอกมือของเรารวมกันน้อยกว่าฝั่งข้าม จะได้จั่ว2ใบ อันนี้เป็นการ์ดจั่วนะครับ ได้ทั้งกันและก็จั่ว Trickster นะครับ Trickster ไว้ใช้เทคเป็นมิลาดส่วนใหญ่อะครับ มิลาดบอกว่า1 turn 1ครั้ง ใน turn เราสามารถขุดแกนสไตล์หรือ Stage Style 1ใบกลับขึ้นมือได้ โดยลงเมื่อลง Spirit Private Wear ทีมเดียวกันนะครับ เราก็ลงอันนี้คุราล่าหรือ Trickster เป็นทุกทีมอยู่แล้ว เราก็เก็บได้ทุกใบ แล้วก็ show up นะครับ เราก็ show up เป็น เมื่อ show up อะครับ ตัวอื่น show up จะไม่ถูกบล็อก เราก็ใส่3นะครับ เพราะว่าไว้เก็บอย่าง แบบนี้ครับ combo ก็จะเป็นประมาณนี้ว่า วันหนึ่งเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูรัน อันนี้วางไว้ นี่เดียวชึบ turn นี้ show up กลับขึ้นมือ อันนี้กลับขึ้นมือ แล้วก็ปั๊มคอไป แล้วก็ turn ถัดไป อันนี้ลงหลุม แปะ อันนี้มิลาดอยู่ ลง ขุด กลับขึ้นมือ แล้วก็ show up ใหม่ มันก็จะเป็น combo อย่างเงี้ยครับ show up วน loop show up ไปเรื่อยๆ เราสามารถวน loop ของใช้ได้ เราสามารถวน loop ได้เรื่อยๆเลยอันนี้ ส่วน burst นะครับ burst ที่ใช้จะมี2ใบ ใบแรกจะเป็นเล ชุดฤดูหนาวนะครับ โดยที่ burst เมื่อถูกทำลายสปิริตของเราถูกทำลายหรือหายไปนะครับ โดยเอฟเฟกต์ฝ่ายข้าม โดยฝ่ายข้ามนะครับ ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะ ผมพูดผิด ก็ จะอัญเชิญ Shining Heart ได้2ใบ แล้วก็อัญเชิญตัวเองตามลงมา ก็ มันทำให้เราเล่นได้หลายรูปแบบครับในนี้ combo ที่ผมคิดเองก็เอาไปอัญเชิญเลครับ Double X ปั๊ม gem แล้วก็เทคมันมีตีลุกได้ อันนี้จะเป็นเทคเสริมครับ แล้วก็พิสติน่านะครับ ไว้ ตัดเกมฝั่งข้ามตอนต้นเกมนะครับ แล้วก็คือลงมา burst เมื่ออัญเชิญฝั่งข้าม แล้วก็ ลงปุ๊บฝั่งข้ามเชิญลงอัญเชิญตอนนี้ เอา call spirit 2ตัวฝั่งข้ามลง reserve แล้วก็ ตีครับจั่วใต้ แล้วก็ ทิ้งมือฝั่งข้าม1ใบ อันนี้ดี แกนวอล์กนะครับ เป็นลิลลี่ครับ ก็ไว้ตั้ง บ้านเป็น เซนโงคุเฟส main stage นะครับ ใช่ครับเซนโงคุเฟส main stage ความสามารถนะครับ เมื่อ เริ่ม Attack Step เราครับ สามารถทิ้ง Stage Style 1ใบเพื่อจั่ว1ครับ แล้วก็วาง call 1เม็ดนะครับ main phase เรา เมื่อเราลง Private Wear ครับ สามารถหยิบ Stage Style ทีมเดียวกับ Private Wear นั้นได้ ก็ แล้วก็หยิบวนของไป ก็หยิบลาบี้ หยิบสปิดดากอนี่ หยิบเลดับเบิลเอ็ก หยิบเลเบิร์ด แล้วก็หยิบ พิสติน่าได้ เพราะว่าเรามี ซิสเตอร์กับคูลาล่านะครับ หยิบได้ทุกทีม ส่วนของกัน ใบแรกก็คุกเข่านะครับ เราสามารถใช้ลาบี้หยิบได้ เพราะว่าเป็นมิลาด อีกใบหนึ่งก็ Finishing Dance นะครับ เราสามารถเล่น combo กับ ลิลลี่ได้นะครับ โดยการ จ่าย 2 เพื่อหยุดการต่อ เมื่อ มันหยุดเพื่อชี้หนึ่งตัว โจมตีไม่ได้นะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันคือจบการต่อสู้ แล้วก็ สามารถเอา call จากโปรดิวเซอร์2ใบ ไป วอยแล้วก็ ใน turn นี้ฝั่งข้าม1ตัว สปีดฝั่งข้าม1ตัวโจมตีต่อไม่ได้ แล้วก็เอฟเฟกต์มันเมื่อเปิด ดีว่าเปิดจากดีว่าครับ ลง trash หรือ open นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ มันต้องได้จาก open เท่านั้นนะ ใช่ไหม deck open ใช่ deck open เท่านั้น จะขึ้นมือได้1ครั้งต่อ turn ก็คือเปิดจากลาบี้ก็ขึ้นมือนะ deck open โอเค deck ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากหาของเสริม ผมแนะนำคืออันนี้ บัลลิ เซลก็ เอฟเฟกต์ง่ายๆกระตุก burst ครับ เอาไว้ combo กับ เล โอเค ส่วน ใครถ้าเกิด ตอนนี้ใครอยากจะลองเล่นกับ deck นี้ ติดต่อผมมาได้ทางเพจเลยนะครับ ก็ ผมพร้อมเล่นได้เสมอนะครับ ติดต่อมาได้เลย แต่ deck ก็อาจจะปรับนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังวิจัยเพิ่มอยู่อันนี้คือแบบ ผมวิจัยมาพอดีแล้วว่าประมาณนี้โอเค เล่นได้แล้ว แต่ผมว่ามันยังปรับได้อีก ก็ถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงผมก็จะเอามาอัปเดตเพิ่มนะครับสำหรับ deck นี้ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย